I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเอาอาหารปลาให้ปลานะคะ ที่วัดศาลาแดงค่ะ
วัดศาลาแดงอยู่ในแถวเขตคลองทวีวัฒนานะคะ ไปกันเลย นี่มีนกพิราบด้วย ไป อาหารปลาของเรา นี่เราเอาอาหารปลาที่เราเก็บกันเมื่อวานนี้ มาให้ปลานะคะ
นี่ดูใกล้ๆเลย ให้ใกล้ๆ
ให้น้องตักได้
หนูกลัวน้องเอา
เอาแล้ว อ้าวไปหยิบเลยลูก
แกถือไง
ใหญ่มาก
เอ็มระวังน้ำนะลูก ต่ออยู่ใกล้ๆลูกด้วย
ปลาตัวเล็กเลย
นี่ ฝั่งตรงข้ามก็มีคนเอาอาหารมาให้ปลานะคะวู้ ให้อาหารเลยลูก ต่อมาอยู่ใกล้ๆอิ่มหน่อย
แถวนี้ก็มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบที่ มันเป็นเศษนะครับ ที่เหลือมาจากการทำกระทงนะครับ เราก็ไม่ได้ทิ้ง
เอ็มมาอยู่ใกล้ๆพ่อแล้ว ว่านไปจับน้องมาอยู่ใกล้ๆ มาอยู่ใกล้ๆพ่อลูก
อันนี้
นี
ปลาจีนน่ะ
่ ปลากินไหมคะ
ก็กินค่ะ
ปลากินค่ะ
ปลาจีน
นี่ปลามากินขนมปังเราแล้ว นี่ตัวเบลเลอร์เลย โยนเลยลูกไม่ต้องก้มมาก เดี๋ยวหล่น
ปลาจีนของชายเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
โยนเลยลูกโยนเลย ว้าวปลาเยอะเลย
กินได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องป้อนปากหรอกลูก โยนเลยโยนให้ปลาเลยไม่ต้องป้อนถึงปากหรอก โอ้ ปลามาเยอะเลย ปลามากินเร็วๆ
พี่สนใจหน่อย
กินของอิ่มหน่อยแล้ว
ไอ้กินเด็กของถึงกินแล้ว
ปลากินของอิ่มแล้วนะ วัดศาลาแดงอยู่ที่ อยู่ที่ไหนนะ
ถนนพุทธมณฑลสาย 4อ่ะอยู่ใกล้ๆกับสนามหลวง2อ่ะตลาดนัดธนบุรี
ค่ะ
เลยจ้า
ที่นี่ปลาเยอะมากเลยดูดิ มันไม่ได้มีแค่ตรงที่ให้อาหารนี่นะยาวไปนู่นเลยดูดิ น้ำไม่นิ่งเลยอ่ะ มีปลาเต็มเลยอ่ะ น้ำ กระเพื่อมตลอด ถ้าหว่านแหนะแหขาด ยกไม่ไหว <laughs>
แม่พูดกันหมดแล้ว ไม่เป็นไร บรรยายด้วยสิคะพ่อสอ ดูดูซุปฟ้าซุปฟ้า ดูดูดูตัวอะไรเลยซุป
ก็ที่วัดนี้ก็จะมีอาหาร เขาจะมีอาหารนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ใจบุญนะครับ ที่รักนกรักปลานะครับ มาซื้ออาหารแล้วก็สามารถให้อาหารปลา
รักนกรักปลารักซากุระป่ะ
ได้มีทั้งอาหารเม็ดแล้วก็เป็นข้าวโพดอบกรอบนะครับ ก็จะมี จำหน่ายอยู่ที่วัดเลยครับ เอาไปปัญญาอ่อน
ตอนนี้นะคะปลาก็ได้ทยอยกินกันจนแบบ มันแบบ
หมดไปแล้วที่เราเอามาโรยเมื่อกี้นี้
หมดไปแล้ ว ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไปอยู่ตรงนู้
เรียบร้อย นี่เหลือแค่นี้กันไม่กี่อันนี่
น นู่น มันลอยไปแล้วนะคะ
นี่ฝั่งตรงข้ามก็มีเห็นไหมเขาเอาปลามาปล่อยกัน
นู่นใช่ค่ะนู่น นี่ตรงนู้นเลยนะคะ
นี่มีนกนี่ด้วยอ้อนนี่นก เออ
มีน้องตรงนี้ด้วยนะ
มีนกพิราบ
สามารถมาให้อาหารนกได้ด้วยนะคะ
เขาก็จะมีอาหารขายนะคะถ้าเราไม่ได้เตรียมอาหารมา
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ ว้าวดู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  ดู
เต็มเลยค่ะว้าว อุ้ยมาแล้ว มาเกาะกันเต็มเลย นะคะโอ้โห
อ้วนอ้วนมา พิมวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป อ้าวอ้วนเดินเข้าไปข้างหน้าอ้าวจบคลิปจบคลิปถือน้องไปด้วย เอ๊ะอ่ะ เออ อ่ะ พูดจบคลิป อ่ะเดี๋ยวแม่อยู่ทางนี้เดี๋ยวแม่อยู่ทางนี้อ้าวพูดเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อิมบ๊ายบายอิมบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายทางนี้ลูกบ๊ายบายนกบ๊ายบาย ค่ะเอ็ม บ๊ายบายนกอยู่นั่นน่ะบ๊ายบายกล้องแล้ว
ก่อนจบคลิป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Beer My Style.